สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับวันนี้ผมก๊อฟ IT Man นะครับจะมาแนะนำเทคนิคในการแก้ปัญหา Line ค้างครับใน iOS นะครับต้องบอกก่อนว่ามีคนสอบถามผมมาว่าใช้งาน Line แล้วมันค้างเกิดอะไรขึ้นนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า 2 ส่วนครับส่วนแรกเนี่ยมาจากในตัวของแอปพลิเคชัน Line เลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันในแอปพลิเคชัน Line เนี่ยบั๊กตรงนี้มันหายไปแล้วนะฮะก็วิธีการของเรานะครับถ้าเกิดเป็นแอปพลิเคชันให้กดเข้าไปที่ App Store นะครับแล้วกดไปที่พิมพ์คำว่า Line ครับแล้วดูว่ามันเป็นเวอร์ชันปัจจุบันหรือไม่นะครับเพราะมันถ้าเกิดคุณเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยให้คุณอัปเดตมัน ตรงเนี้ยเป็นเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยมันจะกดเปิดนะครับแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็นต้องการอัปเดตกดอัปเดตนะครับหรือกลับมาที่ในตัวของวันนี้กดไปที่รูปของเรากดไปที่ในเรื่องการค้นหานะครับ Line ว่าอัปเดตไปล่าสุดวันไหนครับเนี่ยครับเมื่อวานนี้เองก็กดรับอัปเดตแล้วนะครับก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับปัญหาเรื่องค้างจากแอปพลิเคชัน Line เนี่ยอาจจะไม่ใช่ละกับ 2 ก็คือการใช้งานละตัวพฤติกรรมการใช้งานของเราละเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเมื่อเราใช้งาน Line เยอะๆเนี่ยข้อมูลมันจะเยอะนะครับเราใช้ข้อมูลเยอะเนี่ยทำให้มันเรียกว่าเก็บข้อมูลไว้ในเครื่องเวลาเรียกเนี่ยก็ต้องใช้การประมวลผลเยอะขึ้นวิธีการทำยังไงครับกลับมาดูก่อนว่าข้อมูลใน Line เราเยอะไหมนะครับก็กดไปที่การตั้งค่าครับกดมาที่ทั่วไปครับแล้วกดมาที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone เราเลยครับจะเห็นว่าของผมเนี่ย 1.8 กิกนะครับบางคนนะ6กิก7กิกยิ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นี่หนักเลย10กว่ากิกนะครับแน่นอนครับเมื่อถ้าเราใช้ข้อมูลยิ่งเยอะเนี่ยมันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันต้องประมวลผลช้าเป็นธรรมดาครับวิธีการจะแก้ทำยังไงนะครับถ้าสมมติว่าคุณเจอปัญหานี้นะครับมีวิธีเดียวครับคือต้องลบ Line ออกแต่ก่อนจะลบ Line ออกเนี่ยก็กดไปที่ Line ครับแล้วก็ไปสำรองข้อมูลในการกดตั้งค่าครับแล้วก็ไปที่หัวข้อแชทครับแล้วก็กดมาที่สำรองข้อมูลการแชทครับจากนั้นให้คุณกดสำรองข้อมูลนะฮะเนื่องจากนี้ฮะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นรูปภาพส่วนต่างๆเนี่ยมันทำให้มันถูกมาเก็บในเครื่องเวลาจะประมวลผลทีก็ต้องดึงข้อมูลขึ้นมาถูกไหมฮะถ้าทางที่ดีนะครับถ้าเกิดเจอปัญหา Line ค้าง Line ช้าเนี่ยนะครับดูจากแอปพลิเคชันและอัปเดตแล้วนะครับที่เหลือก็ต้องมาที่มาลบแล้วก็ลงใหม่ครับไม่ได้ยากเลยครับจากนั้นคุณก็สามารถใช้งาน Line ได้ปกติแล้วฮะเหมือนกับการ clean สักครั้งหนึ่งนะครับก็จะช่วยในการใช้งานให้ Line เนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นนะครับนี่แหละฮะวิธีการแก้ปัญหา Line ค้างใน iOS นะครับในฝากฝั่ง Android ก็เหมือนกันครับให้คุณกดเข้าไปในส่วนของการเช็คข้อมูลแหละถ้ามันเยอะนะครับคุณก็ล้างจากแคชในการใช้งานหรือลบและลงใหม่นะครับก่อนจะลบก็สำรองข้อมูลไว้นะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหา Line ค้างนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Catch5 IT ครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ